ใน เอ็น บี เอ นะครับตำแหน่ง center เนี่ยมีผลกระทบต่อทีมมาโดยตลอดตั้งแต่ยุค แปดสิบ จนถึงยุคปัจจุบัน และก็ในช่วงทศสมัยสุดท้ายเนี่ยช่วงทศสมัย สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ยบทบาทของ center เริ่มจะลดลง เรามาดูกันหน่อยไหมในยุคทองยุคสุดท้ายของตำแหน่ง center สิบ สุดยอด center ในยุคสมัย สองพันสิบ จะมีใครบ้าง และผลงานช่วงนั้นเขาเป็นอย่างไรไปรับฟังพร้อมกันนะครับ ใต้แป้น STORY ในอันดับที่ สิบ นะครับ นั่นคือ Karl-Anthony Towns Karl-Anthony Towns มีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดเก้า rebound สองจุดหก แอสซิสต์และ หนึ่งจุดห้า บล็อก เขาเป็น Rookie of the Year ติด All Star สอง สมัย ติด All NBA หนึ่ง สมัย ตั้งแต่เขาเข้า NBA มาเนี่ย เขาดูจะเป็นความหวังใหม่ เขาดูเป็น center ที่ทำคะแนนได้ดี ยิง สาม แต้มทีเด็ดได้ และก็เมื่อเขาเล่นใน NBA ไปแป๊บเดียวเท่านั้น เขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด คะแนน สิบสองจุดสี่ rebound ทำให้เจ้าตัวก้าวไปติด All Star เป็นหนึ่งใน center ที่โดดเด่นในยุค สองพันสิบ และก็น่าจะยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตนะครับ ในอันดับที่ เก้า นะครับ นั่นคือ joelembiid joelembiid เนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาติด All Star สอง สมัย ติด All NBA สอง สมัย ติดทีมรับยอดเยี่ยม สอง สมัย ซึ่งเขามี ยี่สิบสี่จุดสาม คะแนน สิบเอ็ดจุดสี่ rebound สามจุดสอง แอสซิสต์แล้วก็มี สอง บล็อก ต้องบอกว่า เอมบีดเนี่ยตั้งแต่ draft เข้ามาเนี่ยในช่วงแรกเขาไม่ได้ลงเล่น เขามีอาการบาดเจ็บเท้า เขามาเล่น สาม ฤดูกาลหลังของทศสมัย ซึ่งเมื่อลงเล่นเจ้าตัวก็ peak เลยทันที ในปีแรกๆเนี่ยเขาสามารถก้าวไปติด All Star ได้เล่นเป็นผู้เล่นตัวท็อปเกมรับก็ยอดเยี่ยม แล้วปีที่ดีที่สุดเนี่ยนั่นคือปี สองพันสิบเก้า ในปี สองพันสิบเก้า เขามี ยี่สิบเจ็ดจุดห้า คะแนน สิบสามจุดหก rebound หนึ่งจุดเก้า บล็อก field goal โดยรวมยิงสูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก็พาฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เป็นทีมตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ NBA ในปีนั้น เสียดายไปสะดุดโตรอนโตแรปเตอร์ไม่อย่างนั้น เอมบีดอาจจะมีแชมป์ในปีแรกนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคืออันเดรดัมมอนอันเดรดัมมอนเป็น All Star สองสมัย ติด All NBA หนึ่ง สมัย เขาเป็นหนึ่งใน center ที่ rebound ได้โดดเด่นมากๆ เขามีผลงานโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน สิบสามจุดเจ็ด rebound หนึ่งจุดสอง แอสซิสต์และก็ หนึ่งจุดสาม steal ต้องบอกว่าอันเดรดัมมอนตั้งแต่เข้า NBA ก็ Impact เรื่องเกม rebound บอลจนใครหลายคนเนี่ยก็มักเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเดนิส ลอตแมนซึ่งการ rebound และเล่นอันโดดเด่นของเขาเนี่ยในปี peak ๆของเจ้าตัวเนี่ยมี สิบห้า คะแนน สิบสี่จุดห้า rebound ทำให้อันเดรดัมมอนก้าวไปติด All Star ได้ เป็นหนึ่งใน center ที่ rebound ได้ดีเล่นเกมรับใต้แป้นได้โดดเด่น การ rebound เป็นจุดเด่นของอันเดรดัมมอนเป็นหนึ่งในสุดยอด center ที่ rebound ได้เก่งมากๆในยุคสมัยนั้นนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือดีแอนเดรจอแดนดีแอนเดรจอแดนเนี่ยติด All Star หนึ่งสมัย ติด All NBA สอง สมัย ติดทีมรับยอดเยี่ยม สอง สมัย ต้องบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน center ที่มีลุ้นจะคว้าแชมป์เล่นกับคริสพอลเล่นกับเบรกกิฟฟินเป็น Lob City คริสพอลปั้นเกมจ่าย alley-oop มาแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยดีอันเดรจอแดนเดี๋ยวจัดจบให้เอง ในช่วงนั้นเนี่ยเขามี เก้าจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดสาม rebound แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด บล็อกดีอันเดรจอแดนเป็น center จอมไฮไลท์ dunk ก็ดุ rebound ก็แน่น เกมรับก็โคตรจะแข็ง ในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่านี่คือหนึ่งใน center ตัวตึงที่สามารถติดทีมชาติได้ แล้วเป็นหน้าเป็นตาในตำแหน่ง center โดยหน้าที่เขาไม่ทำอะไรเยอะ ใช้พละกำลังร่างกายกระโดดสูงๆ แล้วก็ยัดห่วงดุๆลงไป ในปีดีๆที่เขาติดออลสตาร์เนี่ยเรียกว่าฟอร์มของเจ้าตัวเนี่ยอยู่ในมาตรฐานระดับสูง ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคืออัลฮอร์ฟอร์ดอัลฮอร์ฟอร์ดติดออลสตาร์ห้าสมัย ติด All เอ็น บี เอ หนึ่งสมัย ติด All Defensive Team หนึ่งสมัยอัลฮอร์ฟอร์ดในยุคนั้นเนี่ยเขาเล่นที่แอตแลนตาฮอคเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์เขามีผลงานเฉลี่ยในทศสมัยนั้นเนี่ย สิบสี่จุดเก้า คะแนน แปดจุดหนึ่ง rebound สามจุดห้า แอสซิสต์และก็มี หนึ่งจุดสอง บล็อก ต้องบอกว่าในช่วงที่เล่นกับแอตแลนตาฮอคเนี่ยเขาเป็นหน้าเป็นตาของทีม ในปีดีๆของเขาเนี่ยเขามี สิบสี่จุดเจ็ด คะแนน เจ็ดจุดเจ็ด rebound และ หนึ่งจุดหนึ่ง บล็อก เป็นออลสตาร์แบบนอนมาเลย เกมรุกก็ดีเกมรับก็แน่น ก่อนที่เขาจะย้ายไปสู่บอสตันเซลติก และในทศสมัยนั้นเนี่ยเขาพาสโมสรของเขาเนี่ยไปได้ถึงระดับชิงแชมป์สาย เป็นหนึ่งใน center ที่น่าจดจำในยุคนั้นนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือลูดี้โกแบร์ลูดี้โกแบร์ draft มาช่วงท้ายๆเนี่ยแต่ผลงานเนี่ยแจ่มแจ๋วมากๆ เขาเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี สอง สมัย ติด All เอ็น บี เอ สอง สมัย ติด All Defensive Team สาม สมัย ลูดี้โกแบร์มีผลงานอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนน สิบจุดห้า rebound หนึ่งจุดสาม แอสซิสต์และก็ สองจุดสอง บล็อก ต้องบอกว่าลูดี้โกแบร์เนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ยูทาห์แจ๊สกลายเป็นแกนหลักในการเล่นเกมรับ การบล็อกที่ห่วง การเกะกะที่ใต้แป้น การ rebound บอล เขาเข้ามายกระดับเกมรับของยูทาห์แจ๊สให้เป็นทีมที่ดีขึ้น เป็นทีมระดับเพย์ออฟ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถเติมเกมรับให้แข็งแกร่งได้ทันทีที่มาเล่นนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือโจอาคิมโนอา โจอาคิมโนอาเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีหนึ่งสมัย ติดออลสตาร์สองสมัย ติด All เอ็น บี เอ หนึ่งสมัย ติด All Defensive Team สาม สมัย โจคิมโนอาผลงานในทศสมัยนั้นเนี่ยเขามี เก้าจุดสี่ คะแนน เก้าจุดแปด rebound สามจุดสาม แอสซิสต์ หนึ่งจุดสี่ บล็อก เขาเป็น center ตัวขยัน คอยเล่นเกมรับเกม rebound บอลคอยเล่นเกมที่แบบทุ่มเทเสียสละร่างกาย จนมีคำนิยามว่าถ้าคุณเจอโจคิมโนอาเนี่ยไม่มีทีมไหนชอบเขา แต่ชิคาโกบูลจะรักเขา เขาเป็นเซนเตอร์ที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่ออุดรอยรั่วของทีม เป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่มีพลังงานสูงมากและน่ายกย่องนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือดามาคัสคาซิน เขาติดออสตาร์สี่สมัย ติด All เอ็น บี เอ สอง สมัย เขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง คะแนน สิบจุดเก้า rebound สามจุดสอง แอสซิสต์และ หนึ่งจุดสี่ steal ต้องยอมรับตามตรงนะครับดามาคัสคาซินเนี่ยตั้งแต่เข้า เอ็น บี เอ มาเป็น monster เป็นปีศาจเป็นเซนเตอร์ที่เก่งมากๆหนึ่งคน เขาเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีมาก แล้วเกมรุกโคตรอันตรายหนึ่งต่อหนึ่งหาตัวจับยากมาก ไอ คิว ด้านบาสเกตบอลดีมาก ไม่ว่าจะเป็น post play การยิงบอลระยะกลางระยะไกลก็ทำได้ดี เป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่อันตรายสุดๆ เขาติดออสตาร์ในสมัยนั้น และก็เป็นเซนเตอร์เบอร์ต้นเลยก็ว่าได้ ในปี top top เนี่ยเขามี ยี่สิบห้าจุดเก้า คะแนน สิบเอ็ดจุดเก้า rebound ก่อนที่เรื่องน่าเสียดายที่สุด ในปี สองพันสิบแปด เขาเกิดอาการบาดเจ็บทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถก้าวไปสู่ระดับเดิมได้ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่สุดหนึ่งเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือมาร์กกาซอ มาร์กกาซอในทศสมัยนั้นเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอ เขาเป็นผู้เล่นที่พาทีมโตรอนโตแรปเตอร์คว้าแชมป์หนึ่งสมัย เป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีหนึ่งสมัย ติดออสตาร์สามสมัย ติด All เอ็น บี เอ สองสมัย ติดทีมรับยอดเยี่ยมหนึ่งสมัย เขามี สิบห้าจุดสี่ คะแนน เจ็ดจุดเจ็ด rebound สามจุดหก แอสซิสต์และ หนึ่งจุดห้า บล็อก มาร์กาซอเป็นเซนเตอร์ตัวเก่งที่เมมฟิสกิลลี่ เป็นคนที่เล่นเกมรับอยู่ในมาตรฐานที่สูงมาก และการเล่นเกมรุกของเขา สาม คะแนน เป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์หนึ่งคนก็ว่าได้ เขายิง สาม แต้มได้ ระยะกลางก็ทำได้ดี เป็นเซนเตอร์ที่มีรอยรั่วน้อยมากๆ ก่อนที่เขาจะย้ายไปสู่โตโรนโตแรปเตอร์แล้วก็เป็นหมากสำคัญ เป็นเซนเตอร์ตัวจบสกอร์ เป็นเซนเตอร์ตัวพักบอล ก่อนจะพาโตโรนโตแรปเตอร์ประสบความสำเร็จ คว้าแชมป์ครั้งแรกของสโมสรได้จากมือมาร์กกาซอนะครับ ผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยนั่นคือเดไวท์ฮาวเวิร์ด เดไวท์ฮาวเวิร์ดในสมัย สองพันสิบ ยังเป็นร่าง peak อยู่ในช่วงต้นทศสมัย เขาเป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปี สอง สมัย ติดออสตาร์ห้า สมัย ติด All เอ็น บี เอ ห้า สมัย ติด All Defensive Team สาม สมัย เดไวท์ฮาวเวิร์ดยังมี สิบเจ็ดจุดสี่ คะแนน สิบสองจุดเจ็ด rebound หนึ่งจุดห้า แอสซิสต์ หนึ่ง steal แล้ว หนึ่งจุดเก้า บล็อก ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย เขาพาออร์แลนโดเมจิกเข้ารอบชิงชนะเลิศกับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดี ยังเป็นเซนเตอร์ตัวท็อป ก่อนจะย้ายมาไม่ประสบความสำเร็จกับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตเขาก็พเนจรเลยก็ว่าได้ ไปล็อกเก็ตฮอร์เน็ตฮอกวิซาร์ดเรียกว่าเดินสายเป็นสารวันเตี้ยลง แต่ถ้ามองฟอร์มการเล่นของเดไวท์ฮาวเวิร์ดยังอยู่ในมาตรฐานที่ดี เขามี สิบห้าจุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย สิบสองจุดหนึ่ง rebound center ที่ดีที่สุดในทศสมัย สองพันสิบ ก็ต้องยกให้ดไวท์ฮาวเวิร์ดถ้าเป็น center ร่างทอง เผลอๆอาจจะเป็น center หนึ่งคนที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ คุณจำได้ไหม ในยุคนั้นผ่านใครมา คุณนึกถึงใครบ้าง ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ